หยิบช็อกโกแลตแล้วรู้สึกผิดเหรอคะ จะเป็นยังไงถ้าช็อกโกแลตชิ้นโปรดไม่ใช่แค่ของอร่อยแต่คือความลับสุขภาพที่ช่วยทั้งหัวใจสมอง แถมยังทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้จริง ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ วันนี้เราจะทำความรู้จักกับดาร์กช็อกโกแลตกับ เจ็ด ประโยชน์สูงสุดที่จะทำให้เราต้องเปลี่ยนความคิด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NERD DELIVERY นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่คนรักช็อกโกแลตห้ามพลาด นั่นก็คือประโยชน์ของดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ไม่ใช่แค่รสชาติที่เข้มข้นแต่ดาร์กช็อกโกแลตโดยเฉพาะปริมาณที่มีโกโก้สูง จะอุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็สารพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปแล้วก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆกันค่ะว่าทำไมเราควรเพิ่มดาร์กช็อกโกแลตใน list อาหารเพื่อสุขภาพ แต่ก่อนอื่นนะคะ มีข้อควรจำที่สำคัญ ถึงดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยจะมีประโยชน์ก็ต้องรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะเสมอ และก็หากมีข้อสงสัยหรือความกังวลด้านสุขภาพอื่นๆเนี่ยควรปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนเสมอนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของดาร์กช็อกโกแลตประเด็นที่หนึ่งก็คือดาร์กช็อกโกแลตกับหัวใจที่แข็งแรงนะคะ เริ่มต้นกันที่ประโยชน์สำคัญที่สุดก็คือหัวใจและหลอดเลือดค่ะดาร์กช็อกโกแลตเป็นแหล่งของสารที่เรียกว่าฟลาโวนอลนะคะ สารตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก เมื่อเราทานดาร์กช็อกโกแลตฟลาโวนอลเนี่ยจะไปกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์นะคะในร่างกาย ทำหน้าที่สำคัญก็คือช่วยขยายหลอดเลือดของเราให้ผ่อนคลายลง ลองนึกภาพตามนะคะ เป็น เอ่อ ถ้าหลอดเลือดของเราเนี่ยคือท่อน้ำที่บีบแคบๆ จู่ๆก็ขยายออกเลือดก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้น ถูกต้องไหมคะ เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเนี่ยความดันโลหิตก็จะลดลงและยังคงช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยนะคะ งานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยชี้ว่าการทานช็อกโกแลตเป็นประจำเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหลอดเลือดสมองได้ถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวเลยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สองของดาร์กช็อกโกแลตนะคะก็คือช่วยปรับสมดุลของคอเลสเตอรอลค่ะ นอกจากเรื่องความดันแล้วเนี่ยดาร์กช็อกโกแลตนะคะยังเป็นมิตรกับคอเลสเตอรอลของเราด้วยค่ะโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล นะคะ ที่หลายคนกังวลว่า เอ่อ จะทำให้หลอดเลือดตีบตัน สารฟลาโวนอลและสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆในดาร์กช็อกโกแลตจะช่วยป้องกันไม่ให้ แอล ดี แอล ถูกออกซิไดซ์ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักทำให้ แอล ดี แอล ไปสะสมตามผนังหลอดเลือดและก่อให้เกิดปัญหาต่างๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ระบุว่าการทานดาร์กช็อกโกแลตที่มีช็อกโกแลตตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเพียง สอง กรัมต่อวันเป็นเวลา หก เดือน สามารถช่วยปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สาม
Nice.
ของดาร์กช็อกโกแลตลดความเสี่ยงเรื่องของเบาหวาน เคยกังวลเรื่องน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่าดาร์กช็อกโกแลตที่มีโกโก้สูงๆเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ดี แม้ว่าจะมีรสหวานนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสูงขึ้น แถมยังช่วยให้อินซูลินเนี่ย อินซูลินก็คือฮอร์โมนที่ควบคุมน้ำตาลนะคะ ทำงานได้ดีขึ้นลองนึกภาพนะคะว่าอินซูลินเป็นเหมือนกุญแจที่เปิดประตูให้เซลล์รับน้ำตาลเข้าไปใช้พลังงาน พอดาร์กช็อกโกแลตช่วยให้กุญแจทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยเซลล์ก็รับน้ำตาลได้ง่ายขึ้น น้ำตาลในเลือดก็ไม่สูงเกินไป แถมยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เป็นเบาหวานชนิดที่สองได้ด้วยค่ะ ประโยชน์ของดาร์กช็อกโกแลตข้อที่สี่นะคะ ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยทำให้สุขภาพในลำไส้ดีขึ้น ใครจะคิดว่าช็อกโกแลตจะดีต่อสุขภาพลำไส้ใช่ไหมคะ แต่ว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมีคุณสมบัติเฉพาะตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นพรีไบโอติกค่ะ พรีไบโอติกคืออาหารของแบคทีเรียดีๆในลำไส้ของเรานะคะ การทานช็อกโกแลตจึงช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตและเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ ทำให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น และส่งผลดีต่อภูมิคุ้มกันโดยรวมของสุขภาพเราด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้าของดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ก็คือช่วย boost อารมณ์และลดความตึงเครียด เชื่อมโยงกับประโยชน์ด้านลำไส้นะคะ ที่ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยช่วยทำให้ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น และดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยก็ยังช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้ด้วย มีการศึกษาพบว่าการทานช็อกโกแลต สี่สิบ กรัมต่อวันเป็นเวลา สอง สัปดาห์ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะ นอกจากนี้ดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยก็ยังกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกดีขึ้น เช่น เซโรโทนิน แล้วก็เอนโดรฟินนะคะ ประโยชน์ข้อที่หกของดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ดาร์กช็อกโกแลตช่วยเพิ่มพลังงานสมอง มาถึงเรื่องสมองกันบ้างค่ะ ด้วยคุณสมบัติในการปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต ฟลาโวนอลในดาร์กช็อกโกแลตจึงช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าสมองของเราเนี่ยจะได้รับออกซิเจนและสารอาหารได้มากขึ้น ทำให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านความจำสมาธิและการแก้ปัญหาค่ะ งานวิจัยบางชิ้นนะคะ ชี้ให้เห็นว่าคนที่กินดาร์กช็อกโกแลตบ่อยๆ จะมีการเหนื่อยล้าน้อยลงและมีการทำงานของสมองส่วนบริหารจัดการก็คือ Executive Function เนี่ยดีขึ้นนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ประโยชน์ข้อที่เจ็ดของดาร์กช็อกโกแลตก็คือเสริมภูมิคุ้มกันและประสิทธิภาพการกีฬา ดาร์กช็อกโกแลตเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมนะคะ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากการถูกทำลายจากสารอนุมูลอิสระที่เป็นต้นเหตุของความเสื่อมแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ การปกป้องเซลล์เหล่านี้นะคะ เป็นการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงไปในตัวพร้อมที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้ดีขึ้น และสุดท้ายเนี่ยดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ยังเป็นประโยชน์สำหรับนักกีฬาด้วยค่ะ เพราะว่าสารประกอบบางชนิดสามารถช่วยเพิ่มระดับไนตริกออกไซด์ ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย แล้วก็การฟื้นตัวหลังออกกำลังกายเนี่ยดีขึ้นค่ะ คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเลือกดาร์กช็อกโกแลตอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปริมาณของโกโก้ค่ะ ยิ่งช็อกโกแลตที่มีปริมาณโกโก้สูงเท่าไหร่เนี่ย อย่างเช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือมากกว่านี้นะคะ จะยิ่งมีสารฟลาโวนอลแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระมากค่ะ แถมยังมีน้ำตาลน้อยด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย ช็อกโกแลตก็ยังคงมีไขมันแล้วก็แคลอรี่สูงอยู่นะคะ การบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม เช่น หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อวัน ก็ถ้า หนึ่งถึงสอง ชิ้นก็จะประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรัมอะค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์ไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำหนักตัว และจำไว้นะคะว่าดาร์กช็อกโกแลตเป็นเพียงส่วนเสริมของอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ยาหรือว่าวิธีการรักษาโรคค่ะ สรุปแล้วดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยไม่ใช่แค่ของหวานธรรมดาอีกต่อไปนะคะ ด้วยคุณสมบัติที่อัดแน่นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ฟลาโวนอล และก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยทำให้มันเป็นหนึ่งในอาหารที่สามารถส่งเสริมสุขภาพได้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ สมอง อารมณ์ ไปจนถึงระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ประสิทธิภาพการกีฬา แต่อย่าลืมนะคะว่าการทานในปริมาณที่เหมาะสม และเลือกชนิดที่มีปริมาณโกโก้สูง เป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกประโยชน์เหล่านี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรคะ เกี่ยวกับดาร์กช็อกโกแลต หรือมีประสบการณ์อย่างไรที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมก็ได้ใส่ลิงก์บทความต้นฉบับแล้วก็แหล่งข้อมูลอ้างอิงอื่นๆที่น่าสนใจเอาไว้นะคะ อย่าลืมไปอ่านกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ